Aloha สวัสดีสวีดัตค่ะทุกท่าน ตอนนี้นะคะเจนนี่กับคุณเดเร็กนะคะ เรากำลังจะไป hiking คือเดินเขากันค่ะเอ่อเขาลูกนี้มีชื่อว่าโคโค่เฮดตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงยี่สิบนาทีนะคะ เรามาดูกันว่าเอ่อการเดินเขาของเราครั้งนี้นะคะ จะใช้เวลานานแค่ไหนเพราะเป็นครั้งแรก Is this your first time?
Yes.
Okay. Are you excited?
No.
No. <laughs> Are you ready to go? No. <laughs> คือคือคุณเดเร็กเนี่ย ไม่มีความพร้อมสักเท่าไหร่ที่จะมา แต่ว่าก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะคุณภรรยาก็คือคุณเจนนี่นี่นะคะ ก็ได้มีการขอร้องเก่งบังคับนะคะ หรือยังคะ นี่ค่ะคือหน้าตาของภูเขาที่ชื่อว่าโคโค่เฮดนะคะเอ่อนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็นักเดินเขาส่วนใหญ่ก็จะมาที่นี่กันนะคะ คนที่เจนนี่เคยได้ยินว่า คนที่เขาเดินเขาเก่งๆ ก็จะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมง ก็มาดูกันนะคะ ว่าเราสองคนและก็เพื่อนอีกสองคนนะคะ จะใช้เวลาเท่าไหร่ โอเคค่ะ Hello. So here is our friend Eric and Tammy.
Hello.
เธอไม่โพสต์ลงนะ
Are you ready?
We are ready.
ไม่ โพสต์ลงนะอันเนี้ย
Very ready.
Ready?
Yes.
Okay. Tammy, are you ready?
Ready to go home.
Um, you <laughs> you ready to go home?
I'm done.
So how many staircase from here to up there?
Let's go home.
Let's go, we meet you.
<laughs> Let's go home.
Thousand and sixteen or something.
Thousand and sixty. โอเคค่ะ จะเป็นบันไดขึ้นไปอย่างนี้นะคะ ก็ค่อยๆเดินขึ้นไปแล้วกันนะคะ พี่น้องพี่น้อง Oh, you guys done? Wow. <laughs>
Where you going,
ถ่ายรูปกู
โอเค เดี๋ยวกูถ่ายให้นะคะเพื่อนค่ะ
เดี๋ยวถือว่าห้าม record
โอเค <laughs> ห้าม record โอเค โอ้ hi baby <laughs> มาถึงยังมีครึ่งทางนะคะ แต่ว่าดูทัศนียภาพด้านหลัง ว้าว มองลงไปก็เห็นทะเล ทะเล ทะเล Are you okay, honey? Okay. We gonna continue to walk, walk and walk. <laughs> ยังไม่ทันไรเหนื่อยหอบแหกแล้วนะคะ แต่เราสู้ไม่ถอย <laughs> ตอนนี้เป็นเวลา
And that's the hardest part of
เจ็ด โมงสี่สิบหกนาทีนะคะ How's you guys doing?
ถ่ายรูปอยู่นะ
ถ่ายรูปนะ
Very fun.
Very fun.
Todo bien.
Hello. Yes, good. Still good. And you, honey?
<laughs> มาครึ่งทางแล้วนะคะ
Let me take a picture of you guys.
อ่ะเดี๋ยวจะให้ดู มันเออมันเป็นทางขาด <laughs> แต่เราต้องเดินขึ้นไปอีก เย้
Hello.
ทางที่เราขึ้นมานะคะ Be careful honey. นี่คือทางที่เราจะไป โอ้โหกว่าจะไปถึงนู่น ไม่เป็นไรค่ะ เราสู้ It's okay. Morning.
Good morning.
Hi. <laughs> Be careful. <laughs> Watch out.
I think I, yeah, I think I wanna go look.
Okay. Okay. There you go. ว้าว อีกนิดเดียวนะคะ จะถึงแล้วอะชมดื่มด่ำบรรยากาศไปพร้อมกันกับพวกเราดีกว่า มุมวิว สามร้อยหกสิบ องศา โอ้ nice here, nice up here, right, honey?
Mm-hmm.
อื้อหือตอนแรกไม่อยากมาเลย นางน่ารักค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนยอดดอย <laughs> สูงมากเลยค่ะ Keep going. เราใกล้จะถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้โหอีกนิดเดียวสู้ไว้สู้ไว้โอเค คุณสามีขึ้นไปก่อนละ Oh, finally we are here, right? We are on top. ในที่สุดเราก็ถึงแล้วนะคะ ยอดดอยโคโค่โอเคค่ะ มาดูกันนะคะ ว่าเราจะชมบรรยากาศกันต่อยังไง
Hey, Dylan.
ยอดดอยโคโค่เฮดก็คือยอดเขา <laughs> อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเจนนี่จะพาเดินดูบริเวณรอบๆ เพราะมันเป็นทางแคบๆ พอถึงจุดเขาก็จะมีเนี่ยแหละป้ายเนี่ยเขาเรียกว่านะสถาสถาปัตยกรรมของคนรุ่นใหม่ <laughs> เขาเอามาเขาเอามาเขาเรียกว่าอะไรนะ มาฉีดสีฉีดสเปรย์นะคะ เป็นอารยธรรมของคนรุ่นใหม่ ว้าว Finally we are here. We reach top of the mountain. อู้เจนนี่มาถึงยอดดอยโคโคเฮดแล้วนะคะ ยอดเขาโคโคเฮดค่ะ Finally we are here, right, honey? Yes. เย้โอเค วิวสามร้อยหกสิบห้าองศาเว้ย ชมวิว สามร้อยหกสิบ องศากันเลยค่ะอู้อากาศดีมากเลยค่ะข้างบนนี้ ค่ะเพื่อนๆ ในที่สุดเราก็มาถึงกันแล้วนะคะ ยอดดอยโคโคเฮดยอดเขาโคโคเฮดค่ะ เดี๋ยวจะให้ชมวิว สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ทางฝั่งนี้เป็นฝั่งโฮโนลูลูนะคะ เราจะสามารถมองเห็นทั้งฝั่งโฮโนลูลูแล้วก็ฝั่งที่ทางไปเขาเรียกว่าอะไรนะไวเมลาโนด้านหลังของเจนนี่ก็จะเป็น Sandy Beach นะคะ เป็นไงคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของเจนนี่นะคะ ที่ ออกสู่สายตาท่านผู้ชมและเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไม่จบแค่นี้อย่าเพิ่ง เพราะเรายังไม่ได้ลงไปข้างล่างเลย <laughs> เรามาถึงที่นี่แล้วนะคะโคโค่เฮดค่ะฮาวายค่ะ เกาะสวรรค์หาดสวรรค์ค่ะ ดินแดนในฝันของทุกคน จุ๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะเดินกลับแล้วนะคะ เอ่อ เมื่อสักครู่เราใช้เวลาประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ นาทีนะคะ เดินขึ้นมาจากเอ่อ จากตีนเขานะคะ ก็ถึงถึงถึงยอดเขาก็เนี่ยแหละค่ะ ได้ชมวิว สามร้อยหกสิบ องศากันไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะดูนะคะ on the way down นี่จะเหนื่อยไหมเดี๋ยวรายงานผลนะคะ ก่อนจะลากันไปก่อนคลิปนี้ ก็จะเดินลงไปก่อน แล้วจะบอกทุกท่านว่าเราเหนื่อยไหม เป็นไงคะ เพื่อนที่ฉันกางเกงขาดไปแล้ว <laughs> Are you ready to come down, baby? สามีบอก อือหือ เป็นไงคะเพื่อนๆ ทางลงค่ะ ชันมากเลยนะคะ ต้องลงด้วยความระมัดระวังมาก เจอกันด้านล่างนะคะ ใกล้จะลงถึงข้างล่างแล้วนะคะ อีกนิดนึง <laughs> ดูความสูง ค่ะเพื่อนๆแล้วแล้วเราก็ challenge ของเราก็สำเร็จนะคะ <laughs> โคโค่เฮดนะคะ มีความสูง ความสูงไม่รู้ว่า แต่รู้ว่าระยะทางไปกลับ สอง กิโลเมตร สองจุดห้าสอง กิโลเมตรนะคะ ก็มีบันไดขึ้นไป หนึ่งพันสี่สิบแปด ขั้น ใครมาเที่ยวฮาวายนะคะ อย่าลืมมา hiking คือมาเดินเขาตรงนี้แล้วกันก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ ผจญภัยไป ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามขอให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้เจนนี่กับคุณเดเร็กด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งให้ด้วย มันเป็นคลิปต้นๆน่ะเนาะ <laughs> โอเคค่ะ เออขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ทำอะไรก็ขอให้มีสตินะคะ อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด แล้วอนาคตจะดีเอง โอเคค่ะ bye Mahalo Mahalo honey bye bye. <laughs>